นักเรียนรู้จักคำว่า 走 แล้วก็คำว่า 去 ที่เป็นภาษาจีนไหม มันแปลว่าอะไร หรือมันแตกต่างกันยังไงครับ วันนี้ครูกายก็จะมาอธิบายให้ฟังถึงความแตกต่างทั้ง 4 แบบของคำว่า 走 แล้วก็คำว่า 去 นะครับ เรามาเริ่มที่แบบที่ 1 กัน แบบที่ 1 คือคำว่า 走 และ 去 มันแปลว่าไปทั้งสองคำ แต่ว่าคำว่า 走 มันจะสามารถแปลว่าเดินได้อีกความหมายหนึ่งนะครับ ถัดมาแบบที่2นะครับคำว่า 去 อ่ะมันเป็นการบอกเป้าหมายของทิศทาง เป็นการบอกว่า รู้อยู่แล้วอ่ะว่าจะไปที่ไหน มันจะเป็น 去 แล้วตามด้วยสถานที่เนาะ ยกตัวอย่างเช่น我去学校ฉันอะไปโรงเรียน我คือฉัน去คือไป学校คือโรงเรียน เราจะไม่พูดว่า我走学校แบบนี้ไม่ได้นะครับ 走มันจะไม่ตามด้วยสถานที่เนาะ 走มันจะเป็นการบ่งบอกถึงการกระทำเฉยๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น我们走吧พวกเราไปกันเถอะ หรือจะเป็น我们先走吧พวกเราไปก่อนเถอะ อะไรแบบนี้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าเสริมนิดนึงคำว่า去สามารถใช้แทนคำว่า走ได้我们走我们去吧我们先去吧มันใช้แทนได้นะครับ ก็คือเอาง่ายๆคือ去สามารถใช้แทน走ได้ อันนี้คือในหัวข้อที่2นะครับ ถัดมาครับข้อที่ 3 เป็นคำถามครับ ถ้าเราจะถามเขาว่าคุณอะไปไหน เราจะต้องใช้คำว่า你去哪你去哪里เท่านั้นนะครับ เราจะไม่ใช้你走哪你走哪里อย่างนี้ไม่ถูกต้องเลยนะครับ ก็คือ走มันจะไม่สามารถตามด้วยสถานที่ได้นะครับ เพราะมันเป็นที่ไหนใช่ไหมดังนั้นคำถามจะมีแค่你去哪你去哪里เพียงเท่านั้นครับ ส่วนสุดท้ายครับ ส่วนที่ 4 ครับ ก็คือ怎么走怎么去เคยได้ยินไหม ถ้าพูดว่า怎么走มันจะหมายถึงการบอกทิศทางว่าให้เดินไปทางซ้ายทางขวา คือประมาณว่ามีคนมาถามทางเรา这边怎么走เราก็ต้องตอบเขาไปว่าไปทางซ้ายทางขวาด้านหน้าด้านหลัง ประมาณอย่างนี้เนาะ ส่วนคำว่า这边怎么去ที่เนี่ยไปยังไง这边怎么去ที่เนี่ยไปยังไง เราก็ต้องบอกเขาว่า坐车คือการนั่งรถ หรือว่า走路คือการเดินไป ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างคำว่า走แล้วก็คำว่า去ครับ